กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu มิว X เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Isuzu มิว X นะคะ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปดคูณเก้า นิ้วนะคะ ออฟศูนย์หกรูร้อยสามเก้าเป็นงานของน้ากมลนะคะ งาน เค เอ็ม นะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยาง Nitto รุ่น สี่สองศูนย์ SD ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ด้วยลวดลายยางจะเป็นลายสปอร์ตลายลูกศรนะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งโดยตรงนะคะ ที่สำคัญยังเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านมีรับประกัน หกสิบ วันแรกกรณีบาดบวมแตกให้ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีหลังจากนั้น ค่ะสำหรับ Isuzu มิว X ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปดคูณเก้า นิ้ว ออฟศูนย์สีดำเงานะคะ เดเซอร์สีแดงเป็นงานของน้ากมลนะคะ งาน เค เอ็ม มาพร้อมยาง Nitto รุ่น สี่สองศูนย์ SD ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นลายสปอร์ตนะคะ ที่สำคัญยังเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่น ทางร้านมีรับประกัน หกสิบ วันแรกกรณีบัตรบวมแตกให้ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะคะ ทางร้านนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu มิว X มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ